คือเป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลพวกอุณหภูมินะครับหรือว่าลูกค้าหรือว่าบุคคลที่เข้ามาในคอนโด หรือว่าอาจจะเข้ามาในสถานที่ต่างๆหรือในบริษัทของเราอะไรเงี้ยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นะครับทางบริษัท RetailBusinessServices จำกัดนะผมจะมารีวิวตัวสินค้านะครับ สินค้าที่แนะนำวันนี้จะเป็นตัวเครื่องบันทึกอุณหภูมินะครับผมก็คือพูดง่ายๆคือเป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลพวกอุณหภูมินะครับหรือว่าลูกค้าหรือว่าบุคคลที่เข้ามาในคอนโด หรือว่าอาจจะเข้ามาในสถานที่ต่างๆหรือในบริษัทของเราอะไรเงี้ยครับผมรุ่นนี้จะเป็นแบรนด์ Urovo จากประเทศจีนนะครับผมตัวนี้จะเป็นโมเดล H1000 นะครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android นะครับเป็น Android 7.1 นะครับผมแล้วก็ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ความละเอียดนะครับ 1080p นะครับเป็น High Definition นะครับตัวนี้สามารถเก็บข้อมูลนะครับตัวนี้ก็ความจุของมันอยู่ที่ 16 GB นะครับตัวนี้เก็บข้อมูลที่เป็น whitelist ได้ประมาณ 30,000 นะครับ record แล้วก็ตัว blacklist ก็ 10,000 หรือจะเป็นพวก match event ก็ได้ครับที่ 50,000 record นะครับผมก็สามารถเก็บข้อมูลได้หมดเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยสามารถจะมีพวกโลโก้นะครับตรงนี้เซตได้นะครับ ชื่อบริษัทนะครับจะเป็นจำนวนข้อมูลที่เก็บตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอก ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับผมเป็นเซตของมันเลยนะครับมาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอุณหภูมิเนี่ยอย่างที่บอกมันสามารถจะ detect อุณหภูมิได้พูดง่ายคือถ้าเกิดใครอุณหภูมิสูงเกินที่ค่าเราตั้งเนี่ยมันก็จะเป็นไฟแดงตรงนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่เกินเนี่ยมันก็จะเขียวผ่านปกตินะครับก็อุณหภูมิเนี่ยที่เซตได้เนี่ยมันจะมีช่วง range อยู่ระหว่างช่วง 35 องศาเซลเซียสถึง 42 องศาเซลเซียสนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวผมจะลองสแกนนะครับผม เราลองสแกนใกล้ๆนะครับ ปึ๊บ
อุณหภูมิปกติ
เนี่ยครับมันจะบอกอุณหภูมิปกติขึ้นมาเท่าไหร่36.5นะครับหรือถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราสามารถจะโปรแกรมได้นะครับว่าอาจจะเป็นชื่อของบุคคลนั้นเช่นอย่างมีคอนโดใช่ไหมอาจจะเป็นชื่อบุคคลนายสมศักดิ์นายสมศรีนายสมศรีนายสมศรีองศาสมศรีได้หมดนะครับตรงนี้เราเซตได้นะครับตรงนี้ให้เสียงก็คือพูดง่ายคือพูดเป็นภาษาไทยนะครับผม ถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจติดต่อมาได้นะครับที่บริษัท Retail Business Service จำกัดนะครับผมเบอร์โทรก็ 02 ครับ 743 4595 ครับผมหรือ ข้อมูลเว็บไซต์เรามีนะครับที่ www นะครับผม .rbs.co.th ครับผมยังไงขอบคุณมากผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับผม